เร็วๆสิวะไอ้เฟือง เอ้า ก็รีบไปพิธีลอยโคมไงวะมึง อุ้ยดูสิ อ้าว คุณผู้ชมมาพอดีเลยค่ะ แหมคุณผู้ชมคะ มาถึงกองละครเพลิงพระนางนะคะ วันนี้เป็นฉากเด็ดฉากใหญ่ฉากอลังการของเพลิงพระนางนะคะ จะเป็นฉากอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เอาไปให้ทันนะครับ ตองนวลและเฟือง เพราะคืนนี้เมืองทิพย์เขามีงานใหญ่ฉลองให้กับเจ้าหลวงเมืองคุ้มเคลลี่ธนพัฒน์บรรดาเจ้านางสนมเมืองขึ้นต่างๆ มากันเต็มลานกำแพงเมือง นักแสดงร่วมกว่า100ชีวิตโน่นครับโน่นนางเสลี่ยงมาแล้วจ้า เจ้านางอนันทิพย์อัมพัชราภา มาขบวนซะใหญ่โต ไม่รู้ว่าปาดใครมาหรือเปล่า แต่ขอบอกว่าผลเสลี่ยงแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะครับ ทีมงานคัดมาแล้วว่าไม่ทำให้เจ้านางตกแน่ๆ
พวกผมนี่คือพลเสลี่ยงนะฮะ ดาราทุกคนที่ขึ้นเสลี่ยงก็ไม่พ้นพวกผมเนี่ยครับ ก็ยกกันมาตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ ทั้งยกเสลี่ยงทั้งดูแลทุกอย่างครับ
ที่จริงแล้วพวกเราคือสตันนะครับเพลิงพระนางฟอร์มยักษ์จริงๆแบกกันเต็มที่ไม่ต้องห่วงฮะนางเอกของเราสบายใจได้
ทำหน้าที่ของเราดีที่สุด
ครับผม
คืนนี้พลเสลียงศึกไม่หนักเท่ากับเจ้าทิพย์ครับ เพราะข้ามรุ่นเปิดศึกกับเจ้าสำเภางามชุดใหญ่ ใครอยากเห็นชมัยพรจตุรพุทธปะทะกับอัมพัชราภา คืนนี้ได้สมใจแน่ๆ เบื้องหน้าบอกได้เลยว่าแซ่บมาก แต่มาดูเบื้องหลังกันก่อน มีความน่ารักปนฮาให้ได้ชมกันครับ
เอาไว้
ตกปั้งเลย
ตกใจนะตกใจกัน แล้วผมอ่ะ
ง้างมาแต่ไกลเลยใช่ไหมมือ
กลัวพลาดค่ะ หลายเทคอยู่เหมือนกัน สนุกค่ะ เพราะว่าอ้ำเขาก็เล่นเต็มที่อยู่แล้ว และฉากนี้ก็เป็นฉากที่แบบว่ามันได้เชือดเฉือนกันระหว่าง เจ้าสำเภางามกับอนันทิพย์
อลังการมากครับ ก็ทั้ง นักแสดงเยอะแล้วก็ โอ้โหก็ prop เยอะมากนะครับ องค์ประกอบต่างๆ เยอะมากแล้วอยู่ตรงกลาง <laughs> ทำหน้าไม่ถูกว่าจะทำยังไงดี
ค่ะ
คนหนึ่งก็แม่คนหนึ่งก็คนรัก
เราอยู่ในจุดที่เหมือนสะเทือนอารมณ์มากกว่านะคะนี่ก็ผู้ชายที่รักนี่ก็เจ้าป้าที่เคารพนั่นก็อนันทิพย์ที่แบบเรายอมแล้วก็สงสารอะไรอย่างเงี้ยคือเราเหมือนกับแบบ ให้เราทำอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้คือแบบเหมือนในฉากนี้มันกดดันแล้วก็สะเทือนอารมณ์เรามากกว่าแต่ confirm ว่าสนุกแน่นอนแล้วก็อลังการแน่นอนนะคะ
พูดถึงความฮาแฟนละครก็ต้องนึกถึงสองเพื่อนซี้เกตถวาโอรุ่งระวีและแก้วอากาศแพรอภัสรา ใช่ใช่ใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมสองสาวเนี่ยเขา tag team กันเป่าหูตองนวลอยู่หลายฉาก นี่คืออยากเป็นเพื่อนสนิทกับเขาจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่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 ไหมเกตถวา
ใช่ค่ะแก้วอากาศ
มีขาด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
เกตจะไม่ค่อยไหวนะคะ เกตจะไม่ค่อยไหว
มันต้องแบบนี้ค่ะ
อะไรเท
ใช่สิแก้วอากาศ
เกตถวา ยาวมาก
หน้านางแบบว่า
คุ้มเคิมไม่อยู่นะ ไปอยู่คุ้มคนอื่น
ไปยุ่งกับคุ้มคนอื่น
อยู่ทุกคุ้มเลย สนุกค่ะ สนุกตั้งแต่ไดอะล็อกเลย แล้วเราก็มาเติมสีสัน
และอีกหนึ่งตัวละครที่ช่วงนี้แฟนๆ ต้องจับตาดูให้ดีๆเลย ก็คือท้าววงศา โอถาปกรณ์แสดงบทบาทแต่ละครั้งไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ยิ่งครั้งนี้มาในฐานะมือขวาของอนันทิพย์ซะด้วย เมืองทิพย์เตรียมลุกเป็นไฟอีกรอบได้เลยครับ
เจ้านางอาทิตย์คืออ้ำเนี่ยได้เป็นใหญ่ในเมืองทิพย์ปั๊บเนี่ยเราก็กลับมาไม่ธรรมดาครับเพราะว่าลึกๆแล้วทุกอย่างมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ต้องจับตาดูให้ดี เป็นฝ่ายอ้ำคือต่อต้านทุกคนที่มาต่อต้านอ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มมีบทบาทขึ้นไปเรื่อยๆระหกระเหินอะไรกันแล้วแต่เราจะไม่ทิ้งอ้ำเด็ดขาดไม่ทิ้งเจ้านางอาทิตย์เด็ดขาด
ไฟแค้นเกมใหม่ในเมืองทิพย์เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มากันเป็นทีม ใครทีมใครเตรียมแฮชแท็กรอชมกันได้เลย ในละครเพลิงพระนางคืนนี้นะครับ
โอ้ยอีเฟือง เป็นยังไงล่ะ
ลดมากเลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเอ็งกลับบ้านไปเนี่ย กด 35 ค้างไว้เลยนะ
ไม่พลาดเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามชมเพลิงพระนางแล้วก็อยู่ทีมตองนวลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ